เทคนิค ทำใบสะสมอาหารให้ทุเรียนออกดอก โดยไม่ต้องทำสาร สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ เทคนิคนะครับ การทำใบสะสมอาหารให้ทุเรียนออกดอกนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำสารนะครับว่าเรามีวิธีการครับใส่ปุ๋ยอย่างไร ใส่ตั้งแต่เดือนไหนถึงเดือนไหน และเดือนไหนควรจะเปลี่ยนสูตรปุ๋ยนะครับเนาะ ส่วนปุ๋ยฉีดพ่นทางใบควรใช้ปุ๋ยอะไรธาตุรองธาตุเสริมแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวนี้นะครับผมจะมาบอกเทคนิคที่ผมใช้กับต้นทุเรียนของผมแล้วกันเนาะแล้วได้ผลอยู่เหมือนกันนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ต้นทุเรียนของผมนะครับเริ่มออกดอกแล้วนะครับ จริงๆเขาออกดอกตั้งแต่กลางพฤศจิกาแล้ว ตอนนี้เขาเป็นช่อยาวๆแล้วแหละนะครับต้องบอกนะครับว่าเป็นต้นทุเรียนที่ ไม่ได้ทำสารนะครับท่านผู้ชมนะไม่ได้ทำสารนะครับ ต้องบอกอย่างนั้นนะ อ่า โอเคครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับเนี่ยครับคือต้นทุเรียนที่ไม่ได้ทำสารนะครับ อดอก เนี่ยออกประมาณนี้แล้ว ต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่ได้ทำสารนะครับ มีข้างบนอีกนะครับ เห็นไหมครับ เขาไม่ได้ทำสารเนาะเขาเลยอาจจะออกดอก ไม่ได้มากเท่ากับต้นที่เขาทำสารกันละกันนะครับเนาะก็จะมีทั้งออก มา แบบรุ่นหลังก็มีนะครับ แล้วก็ รุ่นก่อนหน้านี้ก็จะเป็นช่อๆยาวๆอย่างนี้นะครับเนาะ อันนี้ก็คือเป็นเป็นเทคนิคนะครับ ที่ผมอยากจะมาแนะนำวันนี้แล้วกันนะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะอ๋อแต่ก่อนจะเริ่มผมให้ท่านผู้ชมดูนิดนึงพอดีว่าผม เริ่มใส่ปุ๋ยให้กับต้นทุเรียนเนาะที่อายุประมาณตั้งแต่หนึ่งปีจนถึงสองปีกว่าเกือบสามปีไปด้วยนะครับเนาะจริงๆเนี่ยใส่ไปหลายต้นแล้วแต่เดี๋ยวใส่ให้ดูก่อนแล้วกัน อันนี้ก็อยู่ในเทคนิคเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าปุ๋ยสูตรเนี้ย คือผมใส่มาตั้งแต่ ต้นทุเรียนยังไม่ออกดอกนะตั้งแต่ปลูกใหม่ๆเลยยาวมาเลยนะครับแล้วก็ยังเป็นปุ๋ยสูตรนี้อยู่นะครับเนี่ย เนาะผมก็จะใส่แบบเนี้ยนะต้นใหญ่ที่ออกดอกเมื่อกี้ผมก็ใช้ปุ๋ยสูตรนี้นะ ผสมแบบนี้เลยนะมันจะเป็นปุ๋ยสูตร อินทรีย์เคมีผสมกับปุ๋ยเคมีนะครับนะในอัตราส่วนสองต่อหนึ่งนะครับอ่าอันเนี้ยนะ มันก็คือปุ๋ยสูตรนี้ด้วยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาฟังกันดีกว่าเนาะว่านอกจากปุ๋ยสูตรนี้เราต้องใช้ปุ๋ยสูตรไหนอีกนะครับ คือนอกจากปุ๋ยสูตรนี้ใช่ไหมท่านผู้ชมนะ อยากให้ทุเรียนออกดอกนะครับเราต้องสลับปุ๋ยด้วยนะครับเนาะยกตัวอย่างละกันเริ่มเลยนะครับเริ่มเลยเนาะเทคนิคที่จะทำให้ต้นทุเรียนเราออกดอกเนี่ย อ่าแบบเราไม่ต้องทำสารโดย เอ่อ สะสมอาหารต้องสะสมอาหารให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ย มีใบที่สมบูรณ์นะครับเนาะดังนั้นการสะสมอาหารที่ถูกต้องเนี่ยก็คือว่า เอ่อเราจะต้องนะครับ ดูช่วงระยะเวลาที่ต้นทุเรียนเขาจะออกดอกซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับต้นทุเรียนของเราเนี่ยจะออกดอกได้นะครับ ในช่วงจริงๆเลยนะ ประมาณเดือนนะครับ ธันวาเนาะปลายปลายธันวาไปถึง ต้นมกรากลางมกราส่วนใหญ่ต้นทุเรียนเขาจะออกดอกโดยอัตโนมัตินะครับเนาะไม่ว่าเราจะใส่ปุ๋ยประมาณไหนยังไงก็แล้วกัน แต่ขอให้ใส่แล้วกันเนาะมันก็จะออกดอก แต่มันจะออกมากหรือออกน้อยนั่นแหละ มันอยู่ที่การสะสมอาหารของเรานะครับเนาะหากเราสะสมอาหารให้เขาอย่าง เพียงพอ นะครับ ต้นทุเรียนก็มีโอกาสที่จะออกดอกได้มากและออกดอกได้เร็วขึ้นนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำสารเลยนะ แต่หากเราสะสมอาหารให้เขาไม่ถึง เขาก็อาจจะออกแต่อาจออกน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับเนาะแต่ถ้าเกิดใครทำสารนะครับ แน่นอนแหละการทำสารเนี่ยมันให้ผลผลิตที่มากกว่า และเยอะกว่าปกติแน่นอนครับ แต่มันก็เสี่ยงนะ หากใครทำไม่เป็นแก้สารไม่ถูก มันก็มีโอกาสทำให้ต้นทุเรียนเราเนี่ยยืนต้นตายได้เลยนะครับ อันนี้นะครับเนาะเรื่องของการทำสาร แต่ผมไม่ค่อยอยากจะทำเนาะผมอยากจะทำแบบเป็นต้นทุเรียนที่ไม่ทำสารนะครับก็อาจจะออกช้าหน่อย ซึ่งต้นทุเรียนที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้นะต้องบอกเลยนะว่ามันเป็นต้นทุเรียนที่ ออกดอกช้ากว่าคนที่เขาทำสารนะครับ ประมาณนะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันเนาะเท่าที่ผมสังเกตเนาะคือคนที่เขาทำสารเนี่ยเขาออกก่อนไปแล้ว สังเกตว่าเขาบอกเขาออกมาแล้วเนาะของผมเนี่ยยังไม่ออกเนาะอ่ะหลังจากมาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน ผมมาสังเกตที่ของผมก็เริ่มออกนะครับ ดังนั้นมันจะช้ากว่าไม่เกิน ยี่สิบ วันนะครับเนาะสูตรนี้อ่ะโอเคทีนี้สูตรนี้ต้องใช้อะไรยังไงก็คือปุ๋ยทางดินนะครับเนาะปุ๋ยทางดินเนี่ย นะให้ใช้เป็นปุ๋ยพวก อะไรก็ได้นะครับเนาะอ่าในการทำใบก่อนนะครับนั่นคือตัวหน้าสูงตัวกลางตัวท้ายต่ำนะครับเนาะช่วงแรกๆนะให้ใช้ปุ๋ยปุ๋ยเป็นตัวหน้าสูง ตัวกลางตัวท้ายต่ำนะครับเนาะอย่างของผมเนี่ยจะใช้เป็นปุ๋ย อินทรีย์เคมีสูตรหกสามสามบวกกับปุ๋ย เคมีสูตรยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดหรือจะเป็นสูตรเสมอก็ได้เช่นสิบห้า สิบห้า สิบห้าหรือสิบหก สิบหกก็ได้เลือกเอานะครับเอาอย่างไรอย่างหนึ่งแต่ตอนนี้ผมใช้สูตรหกสามสามบวกกับยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดเนาะเนี่ยตราส่วนเนี่ย สองต่อหนึ่งนะครับเนาะก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ หว่านโลบหว่านโรยรอบทรงพุ่มต้นทุเรียนของเราได้เลยโดยเราหว่านมาเรื่อยๆเลยนะหว่านมาเรื่อยๆเลยนะครับเนาะอ่าหว่านมาเรื่อยๆเลยนะหากต้นทุเรียนท่านผู้ชมอยากจะเอาดอกนะถึงระยะเวลาที่จะเอาออกได้เอาเอาดอกได้แล้วเนาะก็น่าจะประมาณเกือบสี่ปีเนาะต้นทุเรียนเนาะก็หว่านมาเรื่อยๆจนถึงเอ่อประมาณเดือนสิงหานะสิงหาคม นะครับเนาะปลายเดือนสิงหาเนี่ยนะอ่าเมื่อปลายเดือนสิงหาเสร็จปุ๊บเราจะหยุดปุ๋ยสูตรนี้ นะครับเนาะต้องหยุดปุ๋ยสูตรนี้นะเพื่อที่จะทำใบเนาะสะสมอาหารให้เขาต้องบอกก่อนว่าถ้าทางวิชาการเขาบอกว่าการสะสมอาหารที่ถูกต้องคือต้องรอชุดใบที่สอง อ่าแล้วค่อยเริ่มสะสมอาหารแต่เอาจริงๆอ่ะ ต้นทุเรียนแต่ละต้นอ่ะใบมันชุดใบมันออกไม่พร้อมกันหรอกท่านผู้ชมนะหนึ่งมันออกไม่พร้อมกันแน่นอนสองเออบางคนก็ดูไม่เป็นหรอกอันไหนชุดหนึ่งชุดสองดังนั้นไม่ต้องไปสนใจเรื่องชุดใบนะสำหรับผมนะผมไม่เลือกไม่ได้ยึดวิชาการขนาดนั้นไม่ต้องไปสนใจชุดใบจำแค่ว่า พอปลายเดือนสิงหาใส่ปุ๋ยสูตรนี้เสร็จที่ผมเนี่ยใส่ให้กับต้นทุเรียนเล็กมาเรื่อยๆจนต้นทุเรียนโตก็ยังใช้สูตรนี้ใส่เสร็จปุ๊บให้เปลี่ยนไปใช้เป็นปุ๋ยสูตร ตัวหน้าต่ำตัวกลางตัวท้ายสูงก็คือปลายเดือนกันยา กับปลายเดือนตุลาเนาะอ่าปลายเดือนกันยาตุลาสองครั้งนี้ให้เปลี่ยนเป็นปุ๋ยสูตร ตัวหน้าต่ำตัวกลางตัวท้ายสูงนะครับก็คืออาจจะเป็นปุ๋ยสูตรแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับเนี่ยแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เนี่ยผมใช้ตัวนี้อยู่นะครับก็ใส่เข้าไปเนาะสองครั้งโดยประมาณสองครั้งอ่าสะสมอาหารแค่สองครั้งพอปุ๋ยทางดินหลังจากนั้นนะครับพอเราใส่ปลายเดือนกันยาเสร็จใช่ไหมครับเนาะอ่าประมาณกันยาใช่ไหมพอกลางเดือนตุลาเนาะโดยประมาณนะกลางเดือนตุลาเราจะเริ่มพ่นพวกเป็นปุ๋ยทางใบนะครับเนาะอ่าปุ๋ยทางใบเนาะก็จะเป็นพวกสูตรตัวหน้าต่ำตัวกลางตัวท้ายสูงเหมือนเดิมนะครับบวกไปด้วยพวกอะมิโนแล้วก็วิตามินรวมนะครับเนาะอ่าเพื่อที่จะไปสะสมอาหารของเขาเนาะอ่ะใช้แค่นี้ก่อนไปเรื่อยๆจน เราเห็นเป็นฟอร์มตาดอกนะครับเราถึงจะมาเพิ่มเนาะอ่าเป็นพวก จิ๊บ เข้าไปเนาะถ้าเห็นเป็นตาดอกมาแล้วนะอ่าตาดอกนะอ่าไข่เขาเรียกอะไรไข่ปลาตาปูเนาะเริ่มเป็นตาปูเนี่ย เริ่มเป็นตาปูเมื่อไหร่นะท่านผู้ชมนะให้เราเพิ่มพวกจิ๊บเข้าไปเนาะอ่าเพื่อจะยืดช่อยืดดอกนะครับเนาะอ่า อ่านะครับเนาะอันนี้เขาเรียกว่าประมาณว่า ไข่ปลาตาปูเนาะอ่าเนี่ยมันจะเป็นแหลมๆเงี้ยปุ๊บเราเริ่มเอาจิ๊บเข้าไปช่วยจิ๊บเนี่ยมันมีกระบวนการในเรื่องของเอ่อเขาเรียกอะไรยืดช่อยืดขั้วดอกทุเรียนนะครับเนี่ยมันจะยืดช่อตรงนี้อย่างนี้นะ ยืดขั้วตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมขั้วตรงเนี้ยช่อตรงเนี้ย เขาเรียกว่ามันจะยืดถ้าใช้จิ๊บนะครับเนาะอ่ามันจะยืดเข้าไปเนาะอันนี้ผสมเข้าไปนะครับ ก็ใช้สูตรนี้ไปเรื่อยๆเลยยาวๆเลยจนทุเรียนเขา ติดผลเนาะเป็นหางแย้แล้วติดผลนะอ่าเราถึงจะเปลี่ยนปุ๋ยเกล็ดนะครับเปลี่ยนปุ๋ยเกล็ดนะอ่าเป็นสูตร เอ่อ <coughs> เสมอนะครับ อ่าสูตรเสมอเช่นสูตรยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบที่ผมเคยใช้ฉีดบำรุงใบมาก็ได้นะครับเนาะอ่าฉีดบำรุงใบใบมาก็ได้นะอ่าจนเขาเริ่มเป็นผลเริ่มมีหนามอ่ะ เราก็จะเปลี่ยนปุ๋ยเกล็ดอีกนะครับเป็นสูตรนะครับ เป็นสูตรเอ่อสิบสาม ศูนย์นะครับ สี่สิบหก สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหกนะครับเนาะเพื่อที่จะ ขยายผลนะครับเนาะอ่าให้ทุเรียนใหญ่โตขึ้นนะครับตอนเขาเป็นผลมีหนามนะครับเนี่ยมันจะเปลี่ยนปุ๋ยเกล็ดประมาณนี้นะครับเนาะอ่าเดี๋ยวผมจะใช้แบบนี้ด้วยรอติดตามรับชมแล้วกันว่าผมใช้ปุ๋ยตามที่ผมแนะนำจริงไหมเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูเนาะรอบหน้าเดี๋ยวผมจะมาถ่ายปุ๋ยที่ผมใช้นะครับ ในเรื่องของการที่เราจะเปิดตาดอกนะเปิดตาดอกนะครับแล้วก็บำรุงดอกนะครับเนาะมันซับซ้อนมากนะครับอ่ะเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะดังนั้นเอาปุ๋ยทางดินก่อนดีกว่าปุ๋ยทางดินสรุปปุ๋ยทางดินสั้นๆแบบกระชับกระชับรอบสุดท้ายก็คือ เราสะสมอาหารให้กับต้นทุเรียนเนี่ยมาเรื่อยๆคือใช้ปุ๋ยสูตรที่ผมเคยแนะนำท่านผู้ชมมาได้ยาวๆตั้งแต่ปลูกใหม่เลยเนี่ยผมใช้มาตั้งแต่ปลูกใหม่เลยต้นนี้จนเขาออกดอกนะอ่ะทุกต้นที่ปลูกใหม่ใช้มาเหอะใช้มาเรื่อยๆจนต้นทุเรียนของเราเนี่ยมันมีแนวโน้มว่ามันน่าจะให้ ให้ดอกได้แล้วก็สักสามปีกว่าไปแล้วนะถ้าใครอยากจะลองก็สักสามปีเนาะสามปีกว่าๆไปแล้ว นะก็ให้เปลี่ยนมาแบบเป็นสูตรที่ผมแนะนำเมื่อกี้คือปลายเดือนสิงหานะครับเนาะให้เปลี่ยนเป็นสูตรแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ แล้วก็ปลายเดือนกันยาก็ใช้เป็นแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่อยู่นะครับหลังจากนั้นเมื่อประมาณถ้าเกิดเดือนพฤศจิกากลางเดือนหรือปลายเดือนพฤศจิกาเริ่มออกดอกแล้วนะครับเราจะไม่ได้ใส่เราจะไม่ใส่ปุ๋ยทางดินแล้วนะครับเนาะจะไม่ใส่ปุ๋ยทางดินนะแนะนำว่าอย่าเพิ่งใส่ให้ใช้เป็นปุ๋ยพวกทางใบนะครับแล้วก็พวกธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรองแทนอย่างที่ผมแนะนำไปเลยคือ พอ ต้นเดือนพฤศจิกาเนี่ย นะหรือกลางเดือน ตุลาเนี่ยให้ใช้ปุ๋ยทางใบนะเป็นปุ๋ยเกล็ดเลิกใช้ปุ๋ยสูตรที่ผมเคยแนะนำไปนะเพราะเราสะสมอาหารสูตรนั้นมาตลอดยาวๆเลยพอกลางเดือนตุลาให้ใช้เป็นปุ๋ยพวกสูตรห้า ห้าสิบห้า สิบแปดนะครับแทนห้า ห้าสิบห้า สิบแปดแทนนะเปลี่ยนจากสูตรยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบที่ผมผมแนะนำไปนะเป็นห้า ห้าสิบห้า สิบแปดนะกลางเดือนตุลานะใช้มาเรื่อยๆนะบวกกับพวก อะมิโนนะครับเนาะแล้วก็ วิตามินรวมฉีดมาเรื่อยๆเลยเพื่อสะสมอาหารจนเขา ออกมาเป็นไข่ปลาตาปูแล้วเราก็ รอเขาอีกนิดนึงให้มันเป็น เหยียดตีนหนูเราจะใส่จิ๊บเข้าไปเพื่อยืดช่อยืดขั้วดอกก็ฉีดไปเรื่อยๆเลยจนเขา เป็นมะเขือพวงแล้วก็ดอกบานหางแย้ติดผลอย่างเงี้ยนะแล้วค่อยเปลี่ยนปุ๋ย สูตรปุ๋ยเกล็ดเนาะอันนี้เดี๋ยวไปว่ากันรายละเอียดทีละกันโอเคก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะอ่ะประมาณนี้นะเนี่ยก็จะได้ต้นทุเรียนแบบนี้เลยทีนี้ก็อยากให้ท่านผู้ชมลองติดตามดูเนาะว่าตอนเนี้ยผมสามารถปลูกทุเรียนจนเขามีลูกได้แล้วก็เดี๋ยวมารอดูกันเนาะว่า หลังจากนี้ผม จะไว้ได้สักกี่ลูกนะครับเนาะแล้วก็ผมจะทำคลิปแบบ แขวนทุเรียนให้ดูเลยเนาะว่าทุเรียนกี่วันเราควรจะตัดได้เนื้อไหนประมาณไหนแบบนั้นเลยผมจะทำละเอียดแบบนั้นให้ท่านผู้ชมดูเลยนะส่วนใครรอกินทุเรียนฟรีต้องรอหน่อยต้นนี้อาจจะยังไม่ได้ให้กินฟรีนะต้องรอต้นหลังบ้านนะที่ผมปลูกไว้สำหรับไว้แจกเลยประมาณ สองสาม ต้นนะรอหน่อยนะครับเนาะอีกสักปีสองปีได้กินแน่โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวจะขอตัวไปใส่ปุ๋ยต่อเนาะต้นเล็กๆนะครับเนี่ยต้นเล็กๆทางนู้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวไปใส่ต่อนะต้นสวยๆยามเช้าเนี่ยท่านผู้ชมนะ เนี่ย เดี๋ยวจะใส่ป่อใส่ต่อให้หมดเลยวันนี้นะครับถึงคิวใส่ปุ๋ยแล้วโอเคครับคลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ถ้าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจผมเลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าผมทำ ทุเรียนปลูกทุเรียนมาโดยไม่มีความรู้นะครับเนาะอาจจะไม่ได้เก่งเหมือนท่านอื่นๆนะต้องแนะนำว่าอย่างนั้นผมก็เลยแนะนำวิธีของผมนะกันเขาเรียกว่าเป็นวิธีของผมนะผมทำมาแบบนี้แล้วมันได้แบบนี้เลยมาแนะนำแค่นั้นเองนะครับเนาะอ่า ทุเรียนอาจจะไม่ได้ดกไม่ได้เยอะดอกอาจจะยังไม่เยอะเหมือนคนทำสารนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะเพราะผมไม่ได้ทำสารโอเคนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ